เอส ยู วี ห้า ที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้ภายในมาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ด้านหน้าของเขาระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีน้ำตาลปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ราคาถือว่าดีมากๆ ได้เป็นตัวท็อปอีกด้วยเลขไมล์น้อยๆแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ สนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม นะคะ ศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย กว่าคันแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะมีตัวท็อปมาแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ตัวท็อปใหม่ล่าสุดเลขไมล์น้อยๆแบบนี้คันนี้ห้ามพลาดเลยได้สีขาวมุก ระบบ option ของเขาจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ Isuzu Mu-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองกับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน นะสำหรับคันนี้ขอรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นแบบโครเมียมสองเส้นนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light ตัวนี้ได้ตัวโฉมใหม่มาให้เรียบร้อย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ตัวนี้ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กรมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้นะ จะได้เป็นแบบ สีเดียวกับตัวรถมาให้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับกุญแจ keyless ให้ครบเลยพวง ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกตัวนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้มือจับแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยสัญญาณกันขโมยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเช่นเดียวกัน หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยตะเข็บสีเทา ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สีเดียวกับตัวรถนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ option ของเขาจัดให้เต็มๆกันเลย ตัวท็อปแบบนี้ถือว่า option ถือว่าเยอะมากๆ และที่สำคัญตัวนี้ได้สีขาวมุกมาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆ มาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเล่านะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลย เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าหน้าจอสวยๆ ขึ้นมาให้แบบนี้เลยเป็นจอดิจิตอลนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ touch screen นะคะ ติด navi มาให้เรียบร้อยแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้านะ option จัดให้เต็มๆพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ติดกล้อง หน้าและกล้องท่องถอยมาให้กับคุณลูกค้า เรียบร้อยเลย ระบบความปลอดภัยมาให้กับคุณลูกค้าเต็มๆเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆ กับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารคันนี้กันบ้างนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมีตัวชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้ สามารถพับเบาะขึ้นแบบนี้ได้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะลำโพงด้านข้างมีมาให้มือจับแบบโครเมียมนะมาพร้อมกับตัว กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีช่องใส่ของให้อีกด้วยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาอยู่ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสาม แม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ ยี่สิบ ได้เป็นแม็กลมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดอยู่ตรงด้านหลังมาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกไฟเบรกดวงที่สามกระจกไล่ฝ้า ตัดกับสีตัวรถสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังมีระบบเซ็นเซอร์ของเขาก็คือระบบความปลอดภัยรอบคันกันเลยนะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานติดแอร์รอบคัน มีไฟส่องสินค้าให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย สามารถพับเบาะได้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานอยู่ตรงด้านข้างให้ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวโช้คของเขาไม่มีเสียงร้องนะโช้คเดิมชุดไฟท้ายของแท้ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ นะคะ ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆกันเลย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ได้เป็นสีขาวมุกมาให้อีกด้วยนะคะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กลมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงาน แม็กขอบสิบ แม็กขอบยี่สิบนะคะ คุณลูกค้ายางปี สองพันยี่สิบสาม มาให้ครบนะ มาพร้อมกับราวบันไดสีดำมาให้ด้วยนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถมาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำสวยๆลำโพงด้านข้างมาให้พร้อม กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ตัวล็อกเด็กต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างโครงสรรตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ ช่องใส่ของ คู่มือต่างๆ มีให้ครบเลยนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้ติดแอร์รอบคัน ใครอยากได้ตัวท็อปเป็นรถครอบครัวนะคะ วันนี้เลยพิงมาอัปเดตรีวิวให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะสำหรับคันนี้ option ของเขาจัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu Mu Isuzu Mu-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองกับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ราคาถือว่าดีมากๆสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่คือใหม่ๆกันเลย แผ่นเพจเช็คได้จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลยนะคะ เช็คจากศูนย์ได้เลยสำหรับคันนี้นะ เช็คจากศูนย์ได้เลยนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คันเดิมตรงแท้จากโรงงาน ชุดไฟหน้าของแท้สำหรับคันนี้นะ option คือให้เต็มๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แผ่นกันร้อนรถของเราคือรับประกันแน่นอน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีกอไม้มีเล่มทุกคัน มี warranty หลังการขายให้ สามสิบ วัน มีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปจะมีการเช็คในส่วนของแอร์ ไฟ แบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถมือสองอยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ วันนี้พิงมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ได้เป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สอง พันยี่สิบเอ็ด สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน เท่านั้นเองกับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยตัวนี้อยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ได้รถครอบครัวตัวท็อป option เยอะไปใช้งานกันเลยนะคะ หรือจะเข้ามาขับรถ ลองขับรถ test ได้กันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเราศูนย์รวมรถมือสองนะคะ คุณลูกค้ารถบริษัทของเราจะติดอยู่กับถนนใหญ่ลองขับมา มาลองขับรถ test ได้กันได้เลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ